ยูริ อาเล็กซิเยวิช กาการิน หรือยูริ กาการิน เกิดเมื่อวันที่ เก้า มีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ มีพ่อเป็นช่างไม้ชาวรัสเซีย จบการศึกษาจากโรงเรียนอาชีวะใกล้กับกรุงมอสโก ก่อนศึกษาต่อในวิทยาลัยอุตสาหกรรมที่เมืองซาราตอฟ และในเวลาเดียวกันก็เข้าอบรมการบินด้วย เมื่อสำเร็จหลักสูตรก็เข้าโรงเรียนนายเรืออากาศโซเวียต และสำเร็จการศึกษาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ยูริ กาการิน ในวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ได้ออกเดินทางไปกับยานวอสตอก หนึ่ง โดยยานวอสตอก หนึ่ง ได้ทะยานออกจากพื้นดินที่ฐานปล่อยจรวดในคาซัคสถาน เมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลา เก้านาฬิกาเจ็ดนาที ตามเวลาในกรุงมอสโก และได้โคจรรอบโลกด้วยระยะเวลาการโคจร หนึ่งร้อยแปด นาที ที่ระดับความสูง สามร้อยหนึ่ง กิโลเมตร และเนื่องจากยานวอสตอก หนึ่ง ไม่สามารถชะลอความเร็วเพื่อลงจอดยังโลกได้ ดังนั้นการกลับมายังโลกของยูริ กาการิน จะต้องดีดตัวออกจากยาน และใช้ร่มชูชีพ เพื่อล่อนลงมายังโลกอย่างทุลักทุเล ยูริ กาการิน เป็นนักบินอวกาศชาวรัสเซียคนแรกของโลก ที่นำยานอวกาศขึ้นสู่อวกาศ พร้อมกับโคจรรอบโลกได้สำเร็จเป็นครั้งแรก และเป็นนักบินอวกาศคนแรกของโลก ที่สามารถเดินทางกลับโลกได้อย่างปลอดภัย ความสำเร็จในครั้งนั้น ได้สร้างชื่อเสียงให้กับยูริ กาการินไปทั่วโลก และได้รับเครื่องประดับเกียรติยศเลนิน พร้อมทั้งได้รับการขนานนามว่าเป็นวีรบุรุษของสหภาพโซเวียตอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีการสร้างอนุสรณ์สถาน และตั้งชื่อถนนในสถานที่หลายแห่งทั่วประเทศ เพื่อเป็นเกียรติแด่ยูริ กาการินอีกด้วย เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างที่ยูริ กาการินและนักบินที่สองได้ฝึกบินเครื่องบินขับไล่มิโคยัน ได้เกิดอุบัติเหตุ และทำให้เครื่องบินตกในแคว้นวลาดิมีร์ ซึ่งอยู่นอกกรุงมอสโก ทำให้ยูริ กาการินเสียชีวิตพร้อมกับนักบินที่สอง ต่อมามีการระบุถึงสาเหตุการเสียชีวิตของยูริ กาการินกันต่างๆนานา แต่ก็ไม่มีหลักฐานใดที่จะสามารถรองรับได้ อีกทั้งแม้ต่อมาทางการของรัสเซียจะมีรายงานระบุว่าการเสียชีวิตของยูริ กาการินเกิดจากการซ้อมรบเพื่อหลบบอลลูนตรวจสภาพอากาศอย่างฉับพลันก็ตาม แต่ผู้คนก็ยังเชื่อว่านั่นไม่ใช่สาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง เนื่องจากสหภาพโซเวียตต้องการปิดบังข้อบกพร่องในองค์กรงานด้านอวกาศของโซเวียต ดังนั้นสาเหตุการเสียชีวิตของยูริ กาการินก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่ต่อไป